สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะคะป้าโอ้ทอยู่ริมทะเลนี่เห็นไหมข้างหลัง ข้างหลังคือทะเลฟ้าใสสวยงามมากเลยจะบอกให้นะคะ อากาศก็กำลังร้อนเลยนะ ก็มีเรื่องตลกมาเล่าให้ทุกคนฟังเล็กน้อยนะคะ เรื่องตลกนี้เพิ่งเกิดขึ้นหมาดๆเมื่อเช้าโบ๊ทออกไปเดินที่สวนสาธารณะใกล้ได้บ้านเนี่ยนะ เป็นอุทยานรัฐนะคะ เป็น state park ในภาษาอังกฤษคือ state park นะ ถ้าคุณสนใจจะดูคุณก็ไปดูในวิดีโออีกอันหนึ่งนะ แล้วเขาก็จะมีป้ายหนึ่งป้ายเขาบอกว่าระยะทางเดิน hiking เนี่ยเป็นระยะทาง 1.3 ไมล์ one way แล้วเพื่อนโบ๊ทก็เดินไป แล้วโบ๊ทก็ไปนึกถึง one way แบบขับรถไง คือ one way มันไปได้ทางเดียวแล้วเรากลับไม่ได้โบ๊ทก็บอกเพื่อนว่า ทางนี้ไปไม่ได้นะ กลับมากลับมา เพื่อนเขาก็แบบรีบกลับมาเลยบอกทำไมล่ะ เนี่ยมัน one way เพื่อนโบ๊ทก็บอกว่าไม่ใช่แล้วพี่โอ๊ต one way ไม่ใช่ one way ทางขับรถนะ แล้วโบ๊ทก็นึกว่าเออจริงด้วยว่ะเขาหมายถึงว่าระยะทางไปขาเดียวอ่ะ 1.3 ไมล์ ถ้ารวมกันก็คือ 2.6 ไมล์ อันนั้นคือ two way นะ one way คือขาเดียวนะ ตลกมากเลยอะพวกแบบพอเพื่อนทักบอกโอ๊ยอายจังเลยอะคือไปคิดถึงการขับรถไง อันนี้ก็เรื่องที่หนึ่งนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะขำไหมนะ เรื่องที่สอง โบ๊ทอาบน้ำสระผมเว้ย แล้วมันมีแชมพูกับครีมนวดผมอยู่ในกระเป๋าของโบ๊ทเนี่ย แล้วสีมันเหมือนกันเบ๊ะเลยเว้ย แล้วโบ๊ทอะไม่ได้ใส่แว่นแล้วก็ไม่ได้อ่านด้วยโบ๊ทก็เอามือไปล้วงมา ก็คิดว่ามันเป็น ไอตัวครีมนวดผม คือคิดว่ามันหยิบมาถูกนะ ตัวเองเนี่ย ก็สระผมใส่ครีมนวดเสร็จแล้วก็ล้าง เฮ้ยทำไมหัวมันเหนียวเหนียววะ แล้วนึกในใจ เฮ้ย คงไม่ใช่โลชั่นใช่ไหม ก็เลยหยิบขวดขึ้นมาดูไง ก็เห็นลางๆไง เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นก็เห็นไม่ชัด แต่โบ๊ทอะจะจำว่าถ้าเป็นครีมนวดมันเป็น conditioner มันจะยาวกว่าโลชั่นไง เอาโลชั่นไปใส่หัวจ้า <laughs> โก๊ะมากเลยอ่ะ อันนี้ก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังสองเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดนะคะ ที่ฟลอริดานั่นเองนะ ฟังแล้วขำไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องอะไรขำๆโก๊ะๆแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้นะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ เดี๋ยวโบจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย ส่วนในการพักผ่อนพักร้อนของโบทที่ฟลอริดานี้ คุณก็ติดตามกันต่อไปนะคะ ตอนนี้ดูทะเล มีผู้ชายอยู่ไกลๆ ไม่รู้คุณเห็นไหมนั่นคือมิสเตอร์นะคะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ